ພຸ້ນກໍໄປບໍ່ໄດ້ ทางเขื่อนเนาะ
อ๋อ แม่น
สามารถ
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ
ເຂົ້າທາງນ້ຳມອນເນາະ.
ຂ້າພະເຈົ້າມາເຈີລົດຕິດຢູ່ນີ້ນາ ຢູ່ Sriracha ນີ້ນາ ເກືອບຊົ່ວໂມງໜຶ່ງແລ້ວ
ຊົນເຜົ່າກຶມມຸ.
ໂອ້ ຖິ່ນຖານ
ເພາະວ່າຝົນຕົກ ຝົນຕົກແລ້ວລົດກະ ຄົນກະມາທ່ຽວເນາະ
ໄປຕະຫຼາດເມື່ອກີ້ໄດ້ຍິນ
ມາທ່ຽວແລ້ວກະເມືອບ້ານ
ຄົນໄທຊຽງຂວາງເນາະ.
ແລ້ວປັດຈຸບັນນີ້ລະແມ່ນ
ເມືອບ້ານ ເມືອບ້ານໃຜບ້ານລາວເດ້ ຕອນຊິ
ຊຽງຂວາງເຂົ້າມາຢູ່ເນາະ.
ຕິດຢູ່ນີ້ມາ
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ແລ້ວອັນເຮືອນ
45 ນາທີແລ້ວ.
ປັດຈຸບັນນີ້ເພິ່ນໃຊ້ເຮັດຫຍັງດຽວນີ້ນະ?
ປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນ
Sriracha ນີ້ຕ້ອງມີລົດຕິດຕະຫຼອດ ຍາມບ່ອນນີ້ແຫຼະ ບ່ອນນີ້ແຫຼະ ບ່ອນລົດຕິດ ຄອຍຕອດ ຕອດ ຕອດມາ ໄຟແດງ 10 ແດງກໍຍັງໄປບໍ່ຫວິດ.
ແລ້ວດຽວນີ້ຢູ່ໃນເມືອງເຮົານີ້ໄດ້
ແລະ ເບິ່ງເອົາ
ມື້ນີ້ເຂົາເຈົ້າກໍສັກ ໄດ້ປະມານ 70-80%
ອັນ ຄົນລາວບາງຄົນກໍຢາກມາ
ສັກອີກ.
ຫັ້ນນະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ສັກ.
ມາກໍຊິແລ້ວ
ແຕ່ວ່າ
ມັນບໍ່ໄດ້ງ່າຍ ບໍ່ໄດ້ສະດວກສະບາຍເດ້ ອັນ
ມັນກໍລົງໄດ້ເດ້ທຸກຄົນ.
ພີ່ນ້ອງທີ່ວ່າເພິ່ນມາເຮັດວຽກເຮັດງານຫັ້ນນະ ມາ ອັນນັ້ນເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປໃສອີ່ຫຼີ ຕັ້ງມາ ອັນນີ້ນະ ຮັບເຮັດວຽກ ແລ້ວກໍພັກຢູ່ອັນບ່ອນ ສ່ວນຫຼາຍເຮັດຢູ່ຮ້ານອາຫານເນາະ
ເຮືອນຂອງເພິ່ນເນາະ.
ກໍພັກຢູ່ຮ້ານອາຫານຫັ້ນເລີຍ ກໍບໍ່ ນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສມາໃສນະ ບໍ່ຮູ້ຈັກ. ຄັນວ່າອອກມານອກ ຄັນວ່າມື້ໃດເພິ່ນໃຫ້ພັກກະອອກມາຂີ່ລົດສອງແຖວ ຫັ້ນກະຕິດແບບນີ້ແຫຼ້ວ.
ກໍເລີຍປຸກໃຫ້ຢູ່ຫັ້ນເນາະ.
ຢູ່ກຸງເທບແຮງໜັກ.
ຫຼັງນີ້
ຫຼັງຊື່ໆນີ້
ຢູ່ພັດທະຍານີ້ກະພໍແລ້ວເດ້
ຫຼັງໃດອີກ?
ພັດທະຍານີ້ນະ
ທາງເທິງ ທາງເທິງພຸ້ນເນາະ.
ຊ່ວງກ່ອນໂຄວິດຫັ້ນ ພໍແລ້ວແທ້ ອັນນັ້ນຕິດແທ້ ທີ່ວ່າ
ບ້ານອັນນີ້ນີ້
ຫຼັງຈາກໂຄວິດມາ ມັນບໍ່ມີຄົນແລ້ວກໍໄຄໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າ Sriracha ນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນເມືອງ ທີ່ຈິງມັນກໍບໍ່ແມ່ນເມືອງທ່ອງທ່ຽວ ມັນແມ່ນເມືອງອຸດສາຫະກຳເນາະ ເມືອງອຸດສາຫະກຳເນາະ ມັນວ່າຂອງຍີ່ປຸ່ນ ສະໄໝແຕ່ກີ້ ຍີ່ປຸ່ນມາລົງທຶນຢູ່ Sriracha ນີ້ຫຼາຍເດ້ ແຕ່ວ່າບັດນີ້ມັນກໍບໍ່ມີແລ້ວເນາະ ຄົນຍີ່ປຸ່ນກໍຍ້າຍໄປຕັ້ງໂຮງຈັກໂຮງງານຢູ່ຫວຽດນາມພຸ້ນ ແຕ່ວ່າມັນກໍຍັງມີບູມຢູ່ຫັ້ນນະ. ຄົນຍີ່ປຸ່ນກໍພັກກັນອາໄສຢູ່ນີ້ກໍບັກຫຼາຍໆເນາະ ບໍ່ຢາກກັບບ້ານ ບໍ່ຢາກຫຍັງ ຊອກວຽກເຮັດງານທຳຢູ່ນີ້ເລີຍກໍມີຫຼາຍເນາະ.
ດຽວຊິໄປ
ສ້າງຕັ້ງກັບ
ເລື່ອງລາວມັນຫັ້ນນະ ເພິ່ນກໍວ່າຫົນທາງ ວັນນີ້ຫົນທາງມັນຂະຫຍາຍຕື່ມອີກບໍ່ໄດ້ ມັນກໍຕິດ.
ອັນນີ້ເປັນທາງໜ້າ.
เฮือนเพิ่นสิเป็นแบบ ทรงแบบจังไดวะบ่จักสิเว้าเลย <laughs> มันโค้งๆเค้งๆอะไรวะนี่แบบ แต่ประตูนี่ประตูเก่าตั้งแต่เพิ่นพูดแม่นบ่ โอ้แสดงว่ามันหนาแน่นอีหลีนี่เนาะ ห้องใต้ดิน อันนี้ห้องใต้ดินวะนี่ โอ้ โอ้ ตายตรงนี้เอง โอ้ทุกคนเป็นห้องใต้ดิน เอาไว้ลงซุกของซุกขาว อันนี้ใส่บัดเดี๋ยวนี้ห้องตัวนี้นี่ใส่เป็นห้องประชุมบ่เดี๋ยวนี้ อ๋อใส่เป็นห้องประชุม
ติดตลอดสิแหล้วอดเอาใจเย็นๆ ป่าน้ำลวกไก่เพิ่นว่า
อ๋อเขาเห็นอันนั้นอยู่หลังนะเป็นเบื้องหลังนั้นเนาะ
เกือบชั่วโมงแล้วนี่ ติดนี่นะ ตั้งแต่พูดมาเขาเจ้าเลยบ่ได้ถ่ายคลิปคิดว่ามัน สิเป็นหนทางบ่ติดแล้วนะ มาแล้วจน
โอ้
คิดจนเมื่อยจนสิเหงานอนไป
มันเป็นดาดฟ้าเมื่อกี้อู้ขึ้นไปถึงได้
นางอู้นี่ก็เบิ่งนางอู้นี่จน เมื่อยเบิ่ง นางอู้เรามาเที่ยวอันนั้นเมืองอัน นั้น เมืองนายพลวังปาวเฮือนนายพลวังปาวเฮือนเก่านายพลวังปาว
เส้นลูกเส้นหลาน
อยู่รองแจ้ง
เนาะเจ้ามันเป็นโล่งๆลงอย่างนี้เนาะสมัย
เดี๋ยวมีไก่พา อธิบายต่างๆเห็นบ่ ว่าบนนอนของ บนห้องนอนของเมียหลวงห้องนอนของเมียน้อย มีจักห้องมี7ห้องเด้มีเมีย7คนน่ะวังเปล่า เป็นแนวใด นางอูเรามาลีนเด้ เดี๋ยวเราก็ลงคลิปให้เบิ่งก็เบิ่งไปซะแล้วบ่มีอันเบิ่งนี่แนวใดนางอูเราลงหลายๆ มันก็มาโซน คลิปของเราตลอด
หนาวสุดๆจากองศาหนาวเคยหนาวสุด
ก็ข้อว่า เมื่อวานเมื่อก่อนเราลงคลิปอัน
ขนาดอยู่ลองซาน
ขี่รถไฟของไว้สูงหันไปหลวงพระบางหัน วันนี้ข้าพเจ้าเบิ่งตัวนั้นแล้วมันก็ ต่อกันมาดิ
ทางหลัง
อันน่ะ
พวกมักส่งสไตล์การก่อเฮือนนี่ งามแล้วก็แน่นหนาดี
กับของอัน ไปลิ้นไซหันก็ต่อกันเลยๆ ของอันประดับดินนี่เด้อ คันประดับดินได้ยินก็บ่ต่อเด้อเบิ่งได้แต่คลิปเดียวแล้วไปเป็นข่าว ทีวีช่องนั้นช่องนี้ไป ของอันเขียวบ่าวลาวคือกัน ได้เบิ่งตั้งแต่คลิปเดียว หลังจากนั้นก็กลายมาเป็น แนวอื่นกลายไปเป็น ข่าวของ ไอที หยังไป TBS หยังไปหั่นน่ะ คันของอันไปลิ้นไซนี่โอ้ยต่อเนื่องตลอด ของอัน น้องอูนี่ก็ ต่อเนื่องตลอดนะเพราะว่าเขาเจ้าลงหลายเด้ ลงหลายคลิปเด้ลงตลอดตลอดแล้วสิว่ามืออาจจะว่ามื้อหนึ่งลง อาจจะว่าอาทิตย์หนึ่งลง 2-3 คลิปพุ่นแหละ จังว่าบามือลงนะลงคลิปพุ่นน่ะ มันก็หลายหลายแล้วมันก็ ไหลมาให้เบิ่งแล้วคันว่าเฮาเบิ่งแบบ บ่ได้ไปกดไปหยังหั้นนะมันก็ต่อให้เฮาต่อให้เฮาต่อให้เฮาเลย
ออกมาแต่6 โมงออกมาแต่7 โมงเช้า 7 โมงปลายแวะหลายบ่อนมันเลยใช้เวลาโดนในการที่จะมาลิ้นล่องแจ้งหรือว่าผู้ใดสนใจอยากมาเที่ยวเมืองในโพนวังปาวเนาะก็สามารถติดต่อเอื้อยเพิ่นได้เนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ ห้องการแถลงข่าววัฒนธรรมเมืองล่องแจ้งเนาะอยากรู้หยังก็ติดต่อหาเพิ่นได้เนาะมาแล้วมาที่คนไทยนี่ละสิมีบ่อนให้ติดต่อเนาะทุกคนมาได้เนาะเชิญมาเที่ยวเมืองล่องแจ้งเด้อ อากาศดี <laughs> ฝนตกบ่แม่ขนาดตอนนี้ 12 โมงแล้วยังแต่ว่าฟ้ายังมืดเต็มไปด้วยหมอก ไป ขอบใจเอื้อยหลายเด้อที่พาเที่ยว มีแต่เอื้อยไปเอานักท่องเที่ยวแรกมาเที่ยว เพื่อพัฒนา เพื่อพัฒนาให้เป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวเนาะมาชมธรรมชาตินำกันว่ายังคงมีความงามอากาศที่สวยงาม อากาศ
โอ้สบายไปแล้วบัดนี้
ยามหนาวเด้อ
หายห่วงไปแล้วยังสิติดอยู่บ่หนึ่งอีก บ่หนึ่งเขาเจ้าซ่อมแปลงทางหั่น โอ้ยบ่ทันก็บ่ปานใดบ่ทันน่ะ ทางหน้านี่แหละ คันว่าวิทย์ตัวนั้นแล้วก็ บ่อนนั่นน่ะแปะ อันท่าเรือแหลมฉบังนะ เขาจะเฮ็ดทางยกระดับเด้ ทางยกระดับมันเจอไฟแดงหลายมันลำบากพวกรถเทรลอกเทรลเลอร์แก่เครื่องแก่ของเขาจะก็เลยเฮ็ดทางยกระดับ มีเวลาระยะมันยังก่อสร้างอยู่นี่มันก็ เนาะมันก็เป็นทาง เบี่ยงไปโอ้ ทางเบี่ยงไปเบี่ยงไปมันก็เฮ็ดให้ เป็นคอขวดไปหั้นนะ ว่าเบื้องขวามือนี่ก็รถติดเห็นบ่ โอ้มีอุบัติเหตุสมพอหั่นล่ะ อุบัติเหตุอยู่ขวาซ้ำเว้ย อยู่สะพานยกระดับ
คนเบื้องลาย
ฝนตกเด้ทางมื่นน่ะ
ตอนนี้เรากำลังออกจากเรือนของ ท่านในคนวังเปาเนาะเพื่อไป นี่ ไปเบิ้งวัดแล้วก็ไปเบิ้ง สนามบินเก่าของ ล่องแจ้ง บ้านเมืองเป็นเมืองน้อยๆเนาะ
รถติดรถติดฟากนั่นก็ติดบาดนี้ฟาก อันน่ะข้าพเจ้านี่แล้วไปแล้วมันมาฟาก ขวาบาดหัวมือติด เปลี่ยนกันติด คิดว่าสิฮอดบ้านประมาณนั้น บ่าย 4 โมงว่าซั่น
อากาศนี่ถ้าเทียบ
5 โมงแล้วยังบ่ฮอดปานนี้
อากาศนี่ล่องแจ้งมีตัวต้องสารเพราะว่าหมู่มาแล้วเอ้ยบ่หนาวอ่ะ เอ้ยคือบ่หนาวว่าคนอู้คือหนาว แสดงว่าบ่ค่อยเลือกอากาศได้นี่นะ บ่อยู่นี่ก็บ่ได้กลัว เดี๋ยวเบิ่ง เส้นทางอันนี้เป็น สนามบินเก่า เดี๋ยวเราเบิ่งความยาวอยู่ว่าความยาวเท่าไหร่ 1,700 เมตร เอาเดี๋ยว สนามบินเก่าของล่องแจ้งสร้างขึ้นเมื่อปี 2505 โดย มีนายช่างจากฟิลิปปินส์มานำการก่อสร้างเนาะมีความยาวอยู่ 1,700 เมตรกว้างอยู่ 30 เมตร ยาว 1,700 เมตรกว้างยาว ตั้งแต่เทิงเมืองลงมา อ๋อ
โอ้ซ้ายมือตลาดนัดยาวบ่ให้ยาวตายตายตาย
แสดงว่าเป็น เป็นพระราชวังที่ของ ในพลวังเปาสร้างไว้ให้ ตอนนี้เรากำลังจะพากันไปวัด
ท่าเรือแหลมฉบัง อยู่ขวามือนี่นะ โรงงานนั่นน่ะ กันน้ำมันไทยอ้อย
สังเกตเนาะตอนขี่รถมาหรือว่าตั้งแต่ทางเข้ามาตั้งแต่ตอนรถจะมาว่า
อันนี้ได้สบายโอ้ย ได้ฮอดบ้านละบ้านนี่นะเป็นแนวนี้นะ สิติดก็อยู่แถวนี้แหละ หรือว่ามันเซาแล้วบ่ ขอขวดแถวนี้แหละ แหมยังมีคอขวดอยู่ เดี๋ยวก็สิไข้อยู่มัน โอ้บ่ปานใดมื้อนี้นะ คอขวดตัวนี้ก็บ่ปานใด ปกตินี่โจ้ยพ่อกู พออยากไห้อยากฮ้อง ญาติกันไปแย่กันไป มันนานหลายอะ ทางยกระดับตัวนี้แล้วแล้วก็สิสบายไป
นี่เป็นทางไปบ้านคนมัน อ่ะแล้วอ่ะทางของสายค่ะอันนี้คือทางขึ้นบ่เนี่ย ทางขึ้นวัด เนี่ยทางขึ้นวัด โอ้แสดงว่าหากันมีครูบามาอยู่ หากันมีครูบามาอยู่เนาะ ว่ามีวัดอันเดียววัดแห่งเดียวในวัดเมือง มีสามแห่ง อ๋อ เอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อ อ๋อนี่เป็นวัด อ๋อนี่เป็นวัดที่สร้างมาแล้ว สร้าง อ๋อ
จะละเป็นห้างของเป็นเรื่องเก่า
อำเภอ
ตรงไปนี่ไปพัทยาไประยอง คันซีกซ้ายแล้วไปท่าเรือแหลมฉบัง ชิดซ้ายแล้วก็ไปเลี้ยวกลับ นี่ละท่าเรือแหลมฉบังอยู่ขวามือ
ตะกี้ซื้อเป็นสองสองเนี่ย กี้เป็นคนไทยเลยเป็นมาเพราะว่าเป็นคนพื้นที่เนาะมาฮักมารักกันที่เนาะ
น้ำมัน B7 อยู่นี่28 46 28 บาท 46 สตางค์
โอ้สมัยตะกี้สังเกตนะ
ทุเรียน130 บาทต่อโล
สมัยตะกี้มันบ่มีเด้อันที่ว่ามีเด็กน้อยเนาะ เพราะอันนี้ประตูนี่ไขมาได้เลยเนาะ เปิดบริษัทไขไข ได้เลย ตัว เคยแค่นี้บ้านเรา เนาะ ยากเนาะ เรียนไม่ออก เนาะ อย่าลืมเรียนอย่าลืมซื้อ ถ้าเป็นเก็ตสีสี แม่อันนี้เป็นเก็ตสีสีสีฟ้า อันนั้นสีขาว อันนั้นสีเขียว จะรู้ว่าออกแบบมาแรงบันดาลใจมาจากเนี่ย รู้ว่า ออกแบบ แต่ว่าเขาก็ใจเนาะที่ว่าต้องได้บูรณะ
กำลังมุ่งหน้าเข้า อำเภอ บางละมุง แถวนี้ก็รถบ่ติดรถบ่ค่อยติดดอกแถว บางละมุงนี่นะ อำเภอบางละมุงนี่ อำเภอบางละมุงแล้วก็ พัทยาเนาะพัทยาก็ขึ้นกับ อำเภอบางละมุงนั่นแหละแต่ว่ามันต้อง บางละมุงก่อนแล้วค่อยเป็นพัทยา ยังอำเภอบางละมุง
ส่วนหลายเป็นเกี้ยง
โอ้เกี้ยง
เกี้ยงน้ำตาล
อ๋อเกี้ยงน้ำตาลแสดงว่าโอ้แม่นๆเราขี่รถไกลมาเราเห็นว่าเกี้ยงหลาย เกี้ยง พวกไฟยังสั้น
แดดออกแล้วบาดนี้แล้ว แถวนี้ฝนบ่ตกซ้ำตัว
อันเขตนี้หัน อยากคล้ายกับ แขวงหัวพันที่เราไป แขวงหัวพันอยากคล้ายกับตัวเมืองเวียงไซหั้นนะเพราะเมืองเวียงไซมันจะมีลักษณะประมาณนี้แหละที่มันเป็นผาหั้นนะเป็นผาแล้วประชาชนตั้งเฮือนอยู่ตามแคมผาจังซี้ ส่วนหลาย ก็มีแบบนักท่องเที่ยวอีหยังเข้ามา
ข้าพเจ้าก็สิยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ
56 แต่ ช่วงโควิดนี่ก็เพิ่นก็คือ
แม่นเนาะช่วงโควิดเนาะ คน
สิฮอดแล้ว ฮอดบ้านแล้ว
เรื่องของระดับนี้
โชคดีโชคดี โชคดีมีสุข
ได้หลายมาก มองตลอดเลย
ไปมันก็ไปซะแน่ ซ้าย